โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง เรียงราษฎร์อุทิศสอง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสมสุขเพชรการ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ พัฒนาคุณภาพการเรียน พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเต็มศักยภาพ ตามมาตรฐานของการจัดกระบวนการเรียนรู้ในแต่ละระดับ การบริหารงานในสถานศึกษาอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ของผู้บริหารในการที่จะนำองค์กรสู่ความสำเร็จในทุกมิติของการจัดการศึกษา ภาวะผู้นำเชิงจริยธรรม เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการสมสุขเพชรการให้ความสำคัญ และประพฤติตนเป็นแบบอย่าง เกิดความไว้วางใจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ในการที่จะขับเคลื่อนภารกิจให้สำเร็จตามเป้าหมาย
ลูกจากมหาดใหญ่นะครับที่ การสนทนาแลกเปลี่ยนกันในเรื่องภาวะผู้นำ เชิงจริยธรรมของ ผู้บริหารสถานศึกษา นะครับ ในหัวข้อที่มีความยุติธรรมความไว้วางใจความซื่อสัตย์และก็ความเป็นผู้นำด้านคุณธรรมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่จำเป็นเป็นหลักนะครับในการ ดำรงชีวิตในเราเนี่ยให้ผู้บริหารเราเนี่ยได้มีหลักในการควบคุมตัวเองไม่ ออกนอกลู่นอกทาง นะครับอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรดี อะไรไม่ดี นะครับเราไปดูข้อบังคับของคุรุสภาที่ว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพครูพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มันมีอยู่ห้าหมวดเป็นจรรยาบรรณต่อตนเองต่อวิชาชีพต่อผู้รับบริการเกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดความสามัคคีในองค์กร นะแล้วก็จะได้เป็นแบบอย่าง ให้กับเด็กให้กับชุมชนให้กับสังคมด้วย
คณะนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ สาขาการบริหารการศึกษา ขอยกย่องและเชิดชู และขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสมสุขเพชรการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง เรียงราษฎร์อุทิศสอง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ผู้บริหารสถานศึกษา ที่บริหารการศึกษาโดยใช้หลักคุณธรรมจริยธรรม ในการพัฒนาองค์กร และคุณภาพการศึกษาพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เติบโตเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง เรียงราษฎร์อุทิศสอง พัฒนา สามัคคี มีวินัย ใจสู้ ถือคุณธรรม